ลูกค้า VIP ขายดีที่สุด ขับรถมารับถึงโรงงานเลยค่ะ ใครเอ่ยมาดูกัน ครูกระแตเจ้าแม่ 12 ลังนั่นเอง
วันนี้แอดมินพามาดูค่ะ มีทีมงานมา รับกาแฟแม่มดถึงที่โรงงานเลยนะคะ รับไปทั้งหมดกี่กล่องมาดูค่ะ กาแฟแม่มด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 และ 13 กล่องที่ 13 คือของแถมค่ะทุกคน
เทคนิคการขายดีหน่อยค่ะ
ทำต่อเนื่องทำสม่ำเสมอค่ะทำด้วยหัวใจค่ะ
ตอนนี้
ก็คือรักและศรัทธาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้คนก็ด้วยหัวใจอะค่ะ
กี่ลังแล้วคะเนี่ย
ทั้งหมดที่นับและจำได้นะ148ลังค่ะ
ทั้งหมดกี่กล่องคะ118ลัง
148ลังถ้าคูณ50เป็นจำนวนกี่กล่องคะบอส 5,000ใช่ไหมคะ เท่ากับหมื่นเป็นหมื่นแล้วค่ะที่ไม่ได้ไม่นับสถิตินะคะเพิ่งมาเก็บสถิติเมื่อไม่นานนี้ค่ะขอให้เอากาแฟเข้าปากเอาผลิตภัณฑ์ของเราค่ะได้กินได้ใช้รับรองประทับใจแน่นอนค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบริษัทแม่มดออนไลน์ กาแฟโกโก้หรือไฟเบอร์ ขายดีมาก 4 ปี ขายมาแล้วกว่า 500,000 กล่อง อยากทดลองดื่ม จิ้มในตะกร้าได้เลยจ้า